ขั้วใหม่-ขั้วเดิม เพื่อไทยมีหนาว เมเนเจอร์ออนไลน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศาได้รายงานว่ามองกันออกไม่ยากสำหรับการยกขบวนของแกนนำพรรคภูมิใจไทยที่นำโดยอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเลขาธิการพรรคและชาดาไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคเข้าหารือลับกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตามที่ข่าวบอกว่าเป็นการหารือกันเมื่อเที่ยงวันที่สิบห้ามีนาคมที่มูลนิธิป่ารอยต่อ แม้ว่าหลังจากการหารือยังไม่มีใครให้รายละเอียดแต่พลเอกประวิตรกล่าวสั้นๆว่าทั้งสองพรรคเป็นพวกกันอย่างไรก็ดีหลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้นสิบหกมีนาคมอนุทินแม้ว่าจะยังปฏิเสธว่าไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองใดๆแต่ก็ย้ำหากมีการร่วมรัฐบาลกันต้องมีเงื่อนไขเรื่องพรบกัญชงกัญชาต้องได้รับความเห็นชอบร่วมกัน ก่อนหน้านั้นอนุทินได้ให้สัมภาษณ์ชี้แจงกรณีปรากฏภาพแกนนำพรรคภูมิใจไทยร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกลางวันกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างชื่นมื่นว่าไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองแต่เป็นการนัดกันล่วงหน้านานแล้วตั้งแต่ชาดาไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคเดินทางไปพบพลเอกประวิตรในช่วงที่ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดนครสวรรค์และเห็นว่าไม่ได้กินข้าวกับพลเอกประวิตรนานแล้วจึงได้โทรศัพท์ไปนัดกันอีกครั้งก่อนพบว่ามีเวลาตรงกันตนพร้อมคณะจึงเดินทางไปพบพลเอกประวิตรร่วมพูดคุยถึงสถานการณ์การเมืองแลกเปลี่ยนความพร้อมของทั้งสองพรรคในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงซึ่งพลเอกประวิตรก็สอบถามถึงการประเมินตัวเลขสสของภูมิใจไทยตนก็ชี้แจงว่าน่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบคนซึ่งท่านก็เห็นว่าตรงกับผลโพลที่ออกมาพร้อมปฏิเสธพูดคุยถึงการจับขั้วการเมืองใหม่เพราะปัจจุบันทั้งภูมิใจไทยและพลังประชารัฐเป็นขั้วเดียวกันคือขั้วรัฐบาลอยู่แล้ว ผมไปกินข้าวกับผู้จัดการรัฐบาลมันมหัศจรรย์ตรงไหนหรือถ้าไปกินข้าวกับพรรคเพื่อไทยค่อยน่าตื่นเต้นกันหน่อยการนัดกินข้าวร่วมกันของนักการเมืองในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการนำภาพที่ผมไปกินข้าวเที่ยงกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ช่วงที่ถูกเว้นวรรคปฏิบัติหน้าที่ไปวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมเห็นว่าทางการเมืองเราสามารถพบปะพูดคุยกันได้วันนี้ผมโทรไปนัดใครหรือใครโทรมานัดผมกินข้าวผมไปหมดหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะเชิญพรรคร่วมรัฐบาลไปกินข้าวผมก็คิดว่าต้องไปนะเพราะการนัดทานข้าวก็ไม่ใช่ว่าจะต้องร่วมหัวจมท้ายกัน ถามว่าเหตุใดจึงต้องนัดกินข้าวกันในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองนายอนุทินกล่าวว่าตอนนี้ไม่ใช่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบวันวาระของรัฐบาลชุดนี้ก็จะหมดลงในวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้ซึ่งทุกวันทุกพรรคเท่ากันไม่มีฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านแล้วเพียงแต่คณะรัฐมนตรียังคงรักษาการไปจนกว่าจะได้ครม.ชุดใหม่ ถามว่ามีการตีความว่าทั้งสองพรรคปล่อยภาพออกมาเพื่อหวังข่มขู่พรรคการเมืองคู่แข่ง นายอนุทินกล่าวว่าอย่ามองโลกในแง่ร้าย ไม่มีการขู่หรือระแวงกัน เพราะระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา หากมีการข่มขู่กันคงอยู่ร่วมกันไม่ได้ มาถึงทุกวันนี้ ยอมรับว่าอาจจะมีความเห็นต่างกันบ้าง ก็ยอมรับในกติกา ส่วนตัวคิดว่าบรรยากาศทางการเมืองดีขึ้น ไม่ได้มีความตึงเครียด เหมือนกับสื่อประเมินกันไว้ พร้อมระบุว่าหากครั้งหน้าพรรคภูมิใจไทยได้มีโอกาสกลับมาเป็นรัฐบาล เงื่อนไขแรก การบอกกับพรรคร่วมรัฐบาลว่าร่างกฎหมายกัญชาต้องผ่านเพราะเป็นประโยชน์กับประชาชน เรามีช่องทางที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ส่วนกรณีชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เตรียมยื่นกกต.ให้ยุบพรรคภูมิใจไทย กรณีมีการใช้นอมินีเข้าไปรับงานประมูลในกระทรวงที่ตนเองกำกับดูแล และขอให้มีการยุบพรรคก่อนการเลือกตั้งนั้นนายอนุทินกล่าวว่าทุกคนในฐานะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะทำได้ ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาก็มีหน้าที่ชี้แจงข้อเท็จจริง และหากการชี้แจงไม่ได้หรือทำผิดกฎหมาย ก็ต้องยอมรับชะตากรรมไป ตรงกันข้ามผู้ที่กล่าวหาหากมีเจตนามุ่งร้าย และไม่ได้เป็นไปตามที่กล่าวหาก็เสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดี ซึ่งส่วนตัวยังมั่นใจบนพื้นฐานว่าไม่ได้ทำอะไรผิด และไม่เคยคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แม้ว่าคอการเมืองจะมีการพูดด้วยซ้ำว่าใครอยู่เบื้องหลัง เพราะพรรคภูมิใจไทยมีจุดหมายที่ใหญ่กว่าจะต้องทำ คือการหาเสียงเลือกตั้งให้ดีที่สุด หากมั่วไปตอบโต้ก็มีแต่จะเสียคะแนนลงไป แน่นอนว่าคำตอบของอนุทินดังกล่าวย่อมมีความหมายอยู่ในตัวอยู่แล้ว ที่บอกว่าไม่ได้มีในทางการเมือง แต่ความเคลื่อนไหวแบบนี้มันชัดเจนไม่ต้องพูดกันมาก และรับรองว่าคงไม่ใช่คุยกันแค่ตั้งเงื่อนไขเรื่องกฎหมายกัญชาเท่านั้นอยู่แล้ว แต่เชื่อมั่นว่าต้องครอบคลุมในทุกเรื่องที่น่าสนใจ คือตัวเลขสสของภูมิใจไทยที่ประเมินกันไว้ว่าราวๆเจ็ดสิบที่นั่ง ซึ่งถือว่าเป็นพรรคขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่เหมือนกัน จำนวนสสภูมิใจไทยหากได้ตามเป้าหมายจริงๆก็ถือว่าขนาดกำลังดีเหมาะสมที่จะไปได้ทั้งพรรคแกนนำรัฐบาลหรือเป็นพรรคตัวแปรในการตั้งรัฐบาล ดังนั้นการหารือลับดังกล่าวย่อมมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากเป็นการจับมือแบบมัดจำเอาไว้ล่วงหน้า ทางหนึ่งยังเป็นการเคลื่อนไหวแบบรุกกลับฝ่ายตรงข้ามกับเพื่อไทยที่ก่อนหน้านี้เริ่มไล่ขยี้หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากรับรู้กันดีว่ามีเป้าหมายทับซ้อนกัน การเติบโตของภูมิใจไทยเท่ากับการเสื่อมทรุดของพรรคเพื่อไทย เช่นเดียวกันโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งอย่างที่รับรู้กันทั้งสองพรรคต้องวางเป้าหมายสำคัญ เนื่องจากเป็นฐานเสียงเดิมแล้วในพื้นที่ภาคอีสานยังมีจำนวนสสมากที่สุด ถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ หากมองว่าทั้งสองพรรคแตะมือกันล่วงหน้าแบบหลวมๆในแต่การเมืองก็ยังถือว่ามีแนวโน้มเทไปทางฝั่งพรรครัฐบาลเดิมแต่หลังจากเลือกตั้งคราวหน้าจะมีพรรครวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาเพิ่มอีกหากรวมสามพรรคนี้มันจะมีความเป็นไปได้ไม่น้อยเพราะต้องไม่ลืมว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรยังมีสวอยู่ในมืออีกนับร้อยคนเพิ่มจำนวนเสียงโหวตที่ยังไม่นับประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนาขณะเดียวกันเมื่อหันมองฝั่งตรงข้ามก็คือพรรคเพื่อไทยที่ล่าสุดมีการออกมาแสดงท่าทีจากนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมาในทำนองว่าจะจับมือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมก่อนอย่างน้อยก็มีสเต็ปแรกคือการร่วมกันโหวตเลือกนายกก่อนจากนั้นเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันก็ค่อยมาว่ากันอีกทีและระบุทำนองว่าจะไม่ร่วมกับพรรคแนวร่วมเผด็จการพร้อมกับเรียกร้องให้เลือกแบบมียุทธศาสตร์ซึ่งเป้าหมายก็คือบีบการเมืองให้เหลือสองขั้วให้เลือกระหว่างเอากับไม่เอาเพื่อไทย อย่างไรก็ดีเมื่อพิจารณาจากสภาพความจริงแล้วเป้าหมายเล่นใหญ่จำนวนสามร้อยสิบที่นั่งบรรดาคอการเมืองที่ติดตามอย่างใกล้ชิดและฟันธงตรงกันว่าเป็นไปไม่ได้เป็นแค่การสร้างอุปทานหมู่เท่านั้นเป็นการกลบเกลื่อนความหวั่นวิตกหลังจากที่เป้าหมายแลนสไลด์เดิมจำนวนสองร้อยห้าสิบที่นั่งทำท่าจะแป๊กจึงสร้างเป้าหมายใหม่พร้อมกับสร้างกระแสบีบการเมืองสองขั้วให้ตัวเองได้ประโยชน์ ดังนั้นเมื่อได้เห็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของสองพรรคอย่างภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐแตะมือกันตั้งแต่ไก่โฮแบบนี้มันก็ย่อมทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะเพื่อไทยหนาวแน่ที่หนาวก็เพราะเริ่มมาถึงทางตันขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากไปหน้าเป้าหมายสามร้อยสิบเสียงเป็นไปได้แค่มโนไปไกลเพราะขนาดเป้าหมายเดิมยังแทบเป็นไปไม่ได้ทำให้เวลานี้มันก็เหมือนกับมีอาการแบบละล้าละลังประกาศจับมือกับใครก็ไม่กล้ากลัวว่าจะกระทบกับผู้สนับสนุนขณะที่จะปฏิเสธมันก็ยิ่งโดดเดี่ยว ขณะที่ไทยกรพลสุวรรณได้วิเคราะห์ตัวเลขแบบวิทยาศาสตร์ทางการเมืองสามร้อยสิบเสียงมันก็เท่ากับตัดญาติขาดมิตรและทำลายฐานเสียงของพรรคก้าวไกลและพรรคไทยสร้างไทยกันไปเลยทีเดียวถึงขนาดที่ว่าพรรคสองพรรคนี้ต้องราบเป็นหน้ากลองซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยในยุคการเมืองแบบปัจจุบัน ดังนั้นถ้าเพื่อไทยอยากประกาศแลนสไลด์อย่างแท้จริงและอยากจะกรุยทางการเลือกตั้งใหม่ให้ตัวเองได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลแกนหลักหรือเป็นการจัดตั้งแบบรัฐบาลพรรคเดี่ยวนั้นอีก สองถึงสาม สัปดาห์ยุให้เพื่อไทยประกาศกันไปเลยว่าต้องได้มากกว่าสามร้อยสิบต้องพุ่งไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งเอาแบบตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเหมือนสมัยทักษิณในยุคพรรคไทยรักไทยซึ่งในช่วงเวลานั้นไม่ได้มีตัวแปรทางการเมืองเหมือนสมัยปัจจุบันและยังไม่ได้ก่อเกิดพรรคอนาคตใหม่เสียด้วยซ้ำสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์